สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามเพจของหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หมอปุญก็ได้มาสัญจรนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ร้านคุณกุ้งกดสิวนะครับ สาขาอุบลราชธานีนะครับ มาดามกิกกี้นะครับ วันนี้เรามาไกลถึงแดนอีสานนะครับ ทุกท่านที่ติดตามเราอยู่นะครับ สามารถ ตามพิกัดมาได้เลยนะครับ อยู่วันนี้จนถึงช่วงบ่ายสามก็คือ สิบห้านาฬิกานะครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับก็ได้สนทนานะครับ กับคุณหญิงเจ้าของกิจการเจ้าของร้านที่นี่นะครับ ว่าเกรงใจนะครับ ไม่กล้าที่จะทักไปหาหมอปุญนะคะ ว่าจะให้มาสัญจรที่นี่นะครับ วันนี้ก็ได้รู้นะครับความในใจนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากให้ทีมงานนะครับ หมอปุญสักลายมือเศรษฐีนะครับ ไปไปสัญจรที่ร้านที่กิจการของท่านนะครับ สามารถนะครับ ติดต่อไปทางแอดมินหรือทักแชทหรือโทรไปได้ครับ ว่าอยากให้ไปสัญจรไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สถานที่แบบไหนนะครับ พวกเราไม่สามารถที่จะ ปฏิเสธได้นะครับ ช่วยเปิดดวงเปิดบารมีภูมิของท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้มาที่นี่ครับ บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับ เนาะ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของทุกคนนะครับ ที่มานั่งรอตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าของแบรนด์จากจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือลูกทีมมาดามกิกี้จากจังหวัดใกล้เคียงนะครับ เมื่อได้มาแล้วเนาะ แม่ทีมเพราะว่ามันเจ้าของกิจการก็ศรัทธากับหมอปุญนะครับ ทุกท่านก็ศรัทธาด้วยนะครับ เช่นเคยครับการสักลายมือนะครับ ก็จะรวมอยู่ในการดูดวงนะครับ เช็ควันเดือนปีเกิด ดวงนี้ท่านตกไหมดวงปีนี้ปีหน้านะครับ ฐานดวงพื้นฐานดีไหมต้องแก้ไหมนะครับ หรือต้องเสริมดวงแบบไหนนะครับ ก็จะมีการดูดวงตามวันเดือนปีเกิดให้ก่อนนะครับ เมื่อ บอกแล้วนะครับว่าฐานดวงของท่านดีหรือไม่ดียังไงนะครับ ก็จะมีการ บอกหลังสักนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างปฏิบัติแบบไหนนะครับ ให้ตรงจุดนะครับ อุดรอยรั่วของเรา ดุดข้อดีข้อเสียของเราว่า ให้เราต้องปฏิบัติยังไงถึงจะถูกต้องและตรงจุดนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ กับการแก้ไขดวงไปสะเดาะเคราะห์อะไรยังไงนะครับ ครับและยังไงนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้นะครับ ไม่ว่ากันจะอยากให้ทีมงานบ้านหมอปุญนะครับ ไปสัญจรที่ร้านที่กิจการของท่านนะครับ สามารถทักเพจมาได้นะครับ โดย สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือหนึ่งเลยเตรียมใจนะครับ เพราะว่าก็จะมีคนที่จะโทรเข้าไปหาท่านเนี่ยหลายคนมากที่อยู่จังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ที่อยากไปเปิดดวง ซึ่งเขาได้ติดตามตารางเพจแล้วนะครับ เขาก็อยากไปที่ร้านที่กิจการของท่านด้วยนะครับ ก็จะมีคนโทรสอบถามรายละเอียดเส้นทางว่าร้านว่าบ้านของคุณอยู่ไหนตำแหน่งพิกัดอยู่ยังไงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็อาจจะมีพื้นที่ให้คนได้นั่งรอนะครับ แล้วก็ มีพื้นที่นะครับสำหรับห้องประมาณให้หมอปุญ แล้วก็มีโต๊ะดูดวงนะครับ ให้พอพื้นที่เนี่ยประมาณสักประมาณแค่นี้ครับ ทีนี้นะครับก็การไปเปิดดวงไปเปิดภูมิให้กับร้านให้กับกิจการของท่านนะครับ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ร้านที่กิจการของท่านก็จะได้รับพลังบุญนี้ด้วยนะครับ เพื่อทุกคนที่มานะครับ ทุกคนที่มาเข้ามาหาหมอปุญนะครับ และสถานที่ของท่านทุกคนล้วนแต่อยากเจอทางออก อยากได้รับความเฮงความปังกับชีวิตนะครับ ก็ท่านก็จะได้ถือว่าได้ทำบุญและได้ช่วยเหลือผู้คนได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เหมือนกันนะครับ ยังไงฝาก คลิปนี้ไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ